ให้การสนับสนุนโดยศูนย์การศึกษา Expert Academy อาจารย์ทั้งสพบเห็นลือสีปิษณาที่นอนมสติอยู่บริเวณหลังธรรมจึงได้พากันประคับประคองไปยังจุดที่สมควรจากนั้นจึงทำการกวดเบิงอาการบาดเจ็บแล้วอาจารย์ขนจึงหีบนำสมุนไพรออกมาทำการปินปัวหลังจากให้ยาที่สมควรแล้วจึงปล่อยให้ลือสีได้พักผ่อนฟื้นตัวและพร้อมกันนั่น ภายในทำแห่งนี้แม่นเป็นสถานที่ที่สามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้ไวและถ้าหากฝึกสมาธิภายในทำแห่งนี้แล้วแม่นจะเป็นอีกตัวสวยหนึ่งเฮ็ดให้จิตสงบได้ไวขึ้นคนอื่นก็ขอบกขอบใจหลายๆเด้อที่พวกเจ้ามาช่วยคอยเอาไว้โดยบเป็นหยัางว่าเตทานซีวานเอ๋วไถเอินคอยว่าหรือสีแก้วแล้ว เป็นจึงไหนมาจึงไหนทันจึงได้ทำบัตเจ็บสาหัสแบบนี้เฮ้ยเรื่องมีอยู่วอในสองวันก่อนเสือทองเดินทางมาที่ปากธรรมเพื่อต้องการจะเข้าไปเอาสิ่งของจากข้างในและของสิ่งนั้นแมนถึกหรือสีเก็บรักษาเอาไว้เพราะเป็นสิ่งที่บุสาม,มารถปล่อยให้ตกไปอยู่มือของคนสว่วนใดเพออาจจะถกเอาไปนำใส่จนเกิดความเดือดหอนเป็นวงกวง ทองพยายามใส่เล็กไหลวาลีฟ้าเข้าไปในธรรมดังกล่าวแต่ก็บสามารถเข้าไปได้ <S <S 1> <S 1> เนื่องจากฤาษีภายในร,ร้ำรู้ดีว่าวันนี้จะมาหอดในวันใดวันหนึ่งและก็คงเป็นวิบากกรรมเก่าของตนที่จะต้องมาพบเจอสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นจึงได้เกี่ยมการนับตั้งแต่ปรับสภาพภายในถรร้ำให้เป็นสถานที เหมาะแก่การฟื้นฟูห่างกายเมื่อได้หับบาดเจ็บและพร้อมกันนั้นยังปรับสภาพข้างในธรรมให้เหมาะแก่การฝึกสมาธิและก็ยังได้ลงอาคมป้องกันปากรรรเอาไว้เพื่อบ่ให้บุคคลหรือผู้ผีปีศาจที่มีจิตสัวายได้ย่างกายเข้ามาจึงเหตให้เล็กไรวาลีที่ถึกเสือทองควบคุมยูนั่นบสามาถบุคเข้ามาได้ ขโทุพนังสานุตมะวะเทถาสัตติละสามาธรมสลิปุโลตะนุตอทุวิกะโลโตหะสุโนโปันสนาราชาอาว,วาคภโสปิติอิ

ได้สรงทหารอาคมและทั้งทรงอสุรกายทั้งสองตนที่ยินดีหับไซออกมาคัดขวงเสียท้องเอาไว้ อยากนักมาพัฒักะาษาไทยสกงสินงังไตโสกสินงังไตโสกสินงันงอนุภาเวนะมา,มาอ ไปได้จังได้มันสามารถทำลายไาาคมในอสุรกายพวกนั้นได้ซันคอยก็ต้องใส่เจ้าแล้วปักสีคุณนางอนุภาเวนะจงออกมาบัดนี้นดลือซาคุติยะกันจระลือโซภะกันจะสวรังวัังเลือมะอันตานมามีหังตรีนิอัครานิสตานิอุนาโลนาถังเพตตังโหติอสังวิสุโลภุสสะะสัตตุโดขุตโห ว<ร>านายังอนุภา,ภา,ภาวเวะนะเสื้อทองได้เนลมิตเล็กไหลให้กลายเป็นเสื้ออาคมเพื่อใช้มัดน,นกตนดังก่าวจนตกลงมา หับเป็นสมัย,มยที่หองยังหนุ่มก็คงจะตานไว้ได้ถ้าหากท่านยอมมอบของขังให้ค่อยตั้งแต่แรกก็คงจะ่บเป็นแบบนี้คอยหู้ดีว่าเจ้าสิเอาไปเหดหยางคอยก็เลยตัดสินใจที่จะ่บเอาให้เจ้า สิ่งที่ค่อยเหตดเป็นสิ่งที่สวยให้โลกนี้มันเป็นแต่โยเคินป่าสจากผู้คนสวัวซาคมเฮงซึ่งกันและกันเป็นยังจะต้องมาคัดขวางค่อยนำอันวิธีการที่เจ้าใส่ะมันโหดหายเกินไปคนเฮานี่เนาะมันมีกรรมเป็นของตนเองฉะนั้นวิธีการของเจ้านี่มันบ่จำเป็นที่จะต้องใส่เลยที่ผ่านมาค่อยพบเห็นคนดีๆีถือคมเฮงมาก็าหลายแต่สุดท้ายแล้วคนสัวพวกนั้น มันกันยังลอยนวลคอยคิดว่าพลของกรรมนี้มันท่งบนซาเกินไปต้องใช้วิธีของคอยเท่านั้นจึงจะเห็นให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเมื่อสิ้นการสนทนาเสื้อทองนำของวิเศษทั้งสองออกมาเพื่อจะหีบจัดการเรื่องทุกอย่างให้สําเร็จและจะได้นำของวิเศษอีกอันที่อยู่นำลือสีนันออกไป เสื้อทองสามารถฝ่าธรรมเข้าไปเอาของวิเศษอย่างที่สามมาได้และต่อไปก็ยังเหลืออีกสองอย่างจึงจะครบถ้วนตามตำลาเมื่ออาจารย์ทั้งสได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากลือสีแล้วพวกตนจึงหับปากว่าจะใส่ความสามารถที่มีอยู่นำของวิเศษดังกล่าวกลับมาคืนลือสีให้ได้ และเพื่อเป็นการตอบแทนอาจารย์ทั้งสามหรือสีจึงขอถ่ายทอดวีสาที่เห็นว่ามีความเหมาะสมให้แกแต่ละคนเพื่อจะได้นำเอาไปใส่ในภารกิจข้างหน้าและนอกจากนั้นก็ยังสามารถนำไปใส่สวยเหลือผู้คนที่มีบุญสัมพันธ์กับพวกตนได้ สำหรับอาจารย์หนึ่งหรือสีเห็นว่ามีกำลังสมาธิอยู่ที่ขันอากาสาน,านัญญายตนะและเป็นคนที่มีความสามารถเหียนหูทุกสิ่งทุกอย่างได้ไวพร้อมทั้งใจเย็นกว่าสิทธิ์อ้ทั้งสองจึงเหมาะสมสำหรับวิชาที่มีกำลังทำลายสูงส่วนทางด้านอาจารย์ขนหรือสีแนมเห็นว่าเป็นคนที่บ่ค่อยมีเวลาฝึกสมาธิใน่วงอายุกแก่ แต่ว่าผลจากการที่ฝึกฝนมายาวน,นานนับตั้งแต่ยังหนุ่มจึงเหนให้ได้ถึงขั้นอากินจัญญาญยตนาและทั้งเป็นคนที่มักเรื่องของการป้องกันหลายกว่วสิ่งอื่นจึงเหมาะที่จะเสริมวีซาด้านการป้องกันให้แข็งแกร่งขึ้นตต่มเมื่ออาจารย์ขนฝึกทำการบริกรรมคาถาตามฤาษสีมอมให้จนสำนานแล้วจึงสืบต่อ นำบทคาถาดังกล่าวเป็นตัวจุดประกายเข้าไปสู่สมาธิในขั้นที่ตนเองสำนานจากนั้นจึงถอยลงมาในขั้นที่เหมาะสมแล้วตามด้วยการสร้างนิมิตภาพเกาะป้องกันขึ้นตามลักวิชาที่ฤาษีถ่ายท,ทอดให้จนสำเร็จสำหรับในพานนวนลฤาษีเห็นว่ามีความสำนานในวิชาดาบเป็นอย่างยิ่งจึงได้ถ่ายทอดลักการเพิ่มความแห้งในการทำลายให้ วิสาที่คนพวกนี้มีอยู่บวกกับวิสาที่เขาสอนเพิ่มให้จะต้องเหตุารกิจของพวกเจ้าเำเร็จและจากนี้ไปก็คงจะหมดหนาทีของเขาแล้วเชื่อว่าคอยที่ทายทอดวิสาของคอยให้พวกเจ้าสำเร็จแล้วอือขอพระเจ้าตางหน้าให้บรรดาน้องๆต้องขอขอบใจอาจารย์ไลายาเดอวย และพวกเขาก็จะขอจดจําทางตลอดไปอาจารย์หลังจากสนทนากเป็นที่สมควรอาจารย์ทั้ง3จึงขอสืบต่อเดินทางไปยังข้างหน้าซึ่งจากข้อมูลที่ลือีให้มานั้นการเดินทางของพวกตนแมนใกล้จะหอดจุดหมายปลายทางแล้วดังนั้นจึงพากันทั้งหูสึกตื่นเต้นและกัรวน แต่เมื่อเดินทางมาได้ครึงวันก็มาพบเขากับขุมแปกปลาดซึ่งสังเกตไปมาแล้วก็เหมือนกับห้อยตีนขนาดใหญ่ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe เพื่อติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกดแชร์เพื่อบอกต่อและกดกระดิ่งเพื่อหับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรา